ครับ วันนี้พี่กายจะมารีวิวอะไรครับผม
จักรยาน
ปั่นจักรยานเหรอวิธีการปั่นที่ถูกต้องปั่นยังไงครับ ปั่นโชว์เลยครับผม ไปเลย ไปเลยครับ โอ้โห ไปเลยครับ โอ้โห มันซิ่งไหมครับ ซิ่งไหม ซิ่งมากไหมครับ โอ้โห โอ้โห ซิ่งเหลือเกินอ้าวปั่นไปต่อเลยครับ ตอนนี้พี่กายปั่นไปถึงไหนแล้วครับ
คนถึงเวียดนามแล้ว
ปั่นไปถึงเวียดนามแล้วเหรอครับ คุณปั่นไปหาใครครับที่เวียดนามครับ
ไปหาพ่อ
อ๋อ เอ้าซิ่งเลยครับผม ปั่นเลยโอ้โห มันวืดเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
มันมืดแล้วน้อย
เออแต่ว่าแต่ว่านักซิ่งโอเคไหมครับ
ครับ
อ้าวไปเลยโอ้โหตอนนี้รถจักรยานปั่นเร็วไหม
ปั่นแล้ว
เร็วมากเลยเหรอ โอ้โหทำไมมันไม่เลื่อนเลยอะครับ
ทำไมมันไม่เลื่อนเลย
มันเลื่อนแล้วใช่ไหม
จอดเลย
จอดเลยเหรอ แล้วพี่ปั่นยังไงให้มันจอดอ่ะ เอาปั่นใหม่ ซิ่งใหม่เลยครับผม โอ้โห วืดอีกแล้วเหรอครับ
มืดอีกแล้ว
เอานักซิ่งต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวโดนเท้านะครับเอาไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเค งั้นเดี๋ยวพี่กายปั่นจักรยานก่อนใช่ไหมครับ บ๊ายบายทุกคนเลยครับผม บ๊ายบาย พี่จะปั่นไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
สนามบิน
อ๋อสนามบิน โอเค จะไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ
บ๊ายบาย